กินสิ
อ๋อนี่คุณคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะ
เนี่ยกินเนี่ยแปดอันถือว่าไม่เยอะไปหรอกเนอะ
ไม่เยอะปกติ
เนี่ยใช่อะไร
โฮตาเตะไงไอ้ควาย
อืม
นะ
อืม
ได้
อืมกูตกหลุมรักแล้วอ่ะ
กูเหรอ
<laughs> ใช่เลยอร่อยมากเอิมคุณขอบคุณที่พามาอะไรใหม่ๆนะ
ทุกคนผมอยากไปยิงปืนอีกอะเมื่อวานยิงสนุกสัตว์
อ่ะอ่ะใครยิงห่วยสุด
มีอยู่คนเดียว ไปดูคลิปจากน้องๆที่ถ่ายตอนเรายิงได้ครับ
ไม่ใช่แค่ไม่โดนนะ ถึงโดนก็เบา
เบาด้วย ขอบคุณครับ เบาอีกต่างหาก
ปกติปกติมันเก่งอะไรอีกไม่ใช่หรอทำไมมันมันไม่เก่งเลยอ่ะ
ไม่ได้เป็นคนพี่กันไปไหนคะ
อืมอร่อยอ่ะ
วันนี้อร่อยกว่าอร่อยกว่าธรรมดา
อันนี้ใช่ไหม
อืม
แต่เอาจริงป่ะเมื่อวานอ่ะนอนเร็วใช่ไหมเพราะมันเหนื่อยมากใช่ไหม
ใช่
แต่กูมัวแต่เอารูปอะเพราะว่ารูปอะมันต้องพอมันไม่มีการที่เสียบมันต้องส่งจากกล้องใช่ป่ะแล้วมันต้องกดเลื่อนแล้วส่งทีละรูปแล้วมีรูปมันเจ็ดพันรูป
อืม แล้วมึงทำกี่ไปกี่พัน
ทำทำถึงตีสามแล้วทำเงี้ยสับประงกไปเงี้ยเรื่อยๆแล้วกูรู้สึกว่าคิดไปคิดมาทำไมมันง่วงขนาดปกติตีสามกูไม่เคยง่วงเลยแต่คิดไปคิดมาว่ามันเหนื่อยจะซาลิปิกคนอื่นเขา
สองวันติดไงเราสองวันติดเมื่อวานก็เหนื่อยเมื่อวาน
จริง เราถือว่าเก่งมากนะที่มีชียัง
ก็ดูก็ดูที่อีสิกมันมาโพสสิ
อืม
พวกนี้เก่งกันมากเลย
อืมแล้วกูมาคิดก่อนเนาะว่าแบบมันหนักมากเหมือนกันนะเหมือนว่าก่อนวันผลิตเราก็ซ้อมดึกอีกวันหนึ่งก็เช้าเพราะต้องมา blocking ตอนเช้าเจ็ดโมงอีกวันหนึ่งเราก็ถ่ายงานตอนเช้า
ต้องอย่างน้อยก็ต้องตื่นหกอ่ะเพื่อไปถึงเจ็ดแต่ว่าเรายังวัยรุ่นอยู่ไงข้างในเราอ่ะตัวเราอ่ะปวดตีนโดนตบ
แต่ว่าเนี่ยก็เลยเมื่อวานก็เลยนอนตีสามกว่าตื่นมาสิบสิบเอ็ดโมงมั้งสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ครบแปดชั่วโมง
แปดอืมสิงห์ออฟเตถ้ามีเพลงทำไมสิงห์ออฟเตถึงจะต้องมีเพลงด้วยกันครับสิงห์ออฟเตไปทำงานด้วยกันไม่มีเราไม่ได้ทำงานอะไรด้วยกันเลยครับ
นั่นเนี่ย
ไม่มีเราไม่มีงานด้วยกันครับเหลือเราบอกไปแล้วมันประกาศไปยังพีเวก้า
ประกาศไปแล้วสิ
เอาประกาศแล้วโอเคมีครับสิงห์ออฟเตมีทำงานด้วยกัน
รีวิวมิวเลิฟหน่อยค่ะน่ารัก
เนอะอ่ะถ้าสมมติแบบเอาตอนยังไม่รู้จักเป็น personal ก่อน
กลัวมิว
เป็นสายไหนเป็นมิวใช่ไหมของฉันเป็นสายเอ้ยเดี๋ยวนะฉันว่าฉัน
ไม่มิวเอาจริงหน้ามันดุตอนที่แบบไม่รู้จัก
ไม่รู้จักกันใช่ปะ
อืมอ่ะคิดว่าดุไหม
แต่แต่เริ่มหน้าอ่อนโยน
อืมแต่จริงๆ
แต่ว่าพอรู้จักจริงๆแล้วอะ
อีเลิฟดุ
เลิฟดุกว่า
อีเลิฟดุกว่าอีเลิฟดุจริงทุกคน
และเลิฟต้องแปรงฟันตอน
สองทุ่ม
สามสามทุ่มไม่เกินสามอ่ะไม่เกินสาม
สามทุ่มเหรอ ไม่งั้นเขาจะคิดว่าปากเขาบูดเขาคิดว่าปากเขาจะบูด ถ้าเขาไม่แบบว่าไอ้นี่ก่อน
แต่แต่มิวก็เป็นสายแบบมิวเป็นสายผู้หญิงคล่องอะผู้หญิงทำธุรกิจผู้หญิงเป็น feel แบบมีความ motherhood
อืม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 แล้วเป็นแบบคน energy เยอะ
เออเป็นคนมี motherhood ในตัวสูงอะ
แบบ energy เยอะ
ขอบคุณสำหรับหมวกครับ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ใดไม่ได้หวีไม่ได้อะไรมาเลย แลกเสื้อกันไหมคะ
ใครคะอ๋อนี่อีสกายมาเม้นให้กู
ว่าอะไร <laughs>
ผมเกิดมาไม่มีวาสนาได้รู้ได้ได้รูปจากกล้องใหญ่กับเขาเลยครับ
อุ้ย
กูก็เลยเม้นไปบอกว่าอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะวาสนาของมึงอะไปอยู่ตอนแรกเสื้อกันหมดแล้วค่ะ
เออไม่ได้ส่งรูปให้สักไม่ส่งรูปให้ใครเลยส่งรูปให้ออฟคนเดียวตอนนี้
เพราะผมเป็นเพื่อนรักมันไง โถโทษทีน้อง เมาอัพกันหน่อยค่ะเฮ้ยไม่ต้องเมาหรอก
เออแต่ว่าน้อยทำอะไรบ้างวันนั้นวันน้อยมาทำอะไรบ้างอะ
เขาเตะบอล เขาเตะบอลไม่เข้าด้วยเบี้ยวยิบเลย
จริงเหรอเนาะ
เออเพราะว่าตอนที่เขาจะเตะอะ
เตะบอลอะไรอ่ะ ออกตะบอลลงลูกลูก
เป็นแบบไอ้มินิเกมไงเตะบอลพี่พี่เจนนี่เขาเรียกปะปีแมงเบี้ยวเลย
โกะ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ไปโทษเขา
มันเป็นลูก sidekick ไง
ใส่คิก
อีน้อย เออแต่น้อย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 มี energy บ้างวะหรือมันบ้าบ้าปะ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานเชียร์
ไม่ไม่ใช่เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานวันที่ซาลิมปิกอะไม่บ้าบ้าใช่ปะ
ไม่บอกว่าเขาเชียร์บาสมันมากเขาบอกว่าเขารีบให้กูลงไปเลย ลงไปเชียร์บาสเร็วไปดูจอร์จ
ผมพองตัวก่อน เฮ้ยแต่จอร์จแต่จอร์จขอรูปยังไม่ได้ส่งให้จอร์จเลย
ขอบคุณครับ
รีวิวบุญเปรมหน่อยค่ะ
ผม ผมว่าอีเปมนิสัยคล้ายๆผมครับ
เปรมเปรมเหมือนจะไม่เหมือนหมายถึงว่าตอนแรกดูเรียบร้อยมากเลยเนอะ
อืมแต่จริงๆมันเป็นคนเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
คือคู่เนี้ยผมชอบตรงที่เขาแบบ
เอ้ยเขาเป็นเป็นคู่ที่มาใช่แล้วมาดีกับคนอื่นด้วย
มีมารยาทที่ดีกับกันมากๆแบบ จะทำอะไรแบบเฮ้ยพี่ครับแบบให้ความเคารพแบบขอก่อนจะทำอย่างนู้นจะทำอย่างนี้จะหยิบนู่นจะเดินไปนี่ก็บอกกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ไปมาละไปลามาไหว้หรือไปมาไปลามาไหว้หรือไปมาลาวะไปลามาไหว้หรือไปมาละ
ไปลามาไหว้ ไปก็ต้องลามาก็ต้องไหว้ไง
ไปลาหรือไปมานะ
ไปลา
ไปลามาไหว้
ไปก็ลามาก็ไหว้
ใช่คุณเปรมแบบเป็นคนน่ารักไปลามาไหว้
เออดีเป็นคนแบบ ชอบคุยกับมันแล้วมันแบบคือตอนนี้อยากเริ่มลองตีกอล์ฟครับก็เลยไปคุยกับเปรม อยากให้มันสอนเพราะว่า
เป็นเป็นโปรกอล์ฟเหรอ
น้องเขาเป็นเยาวชนทีมชาติค่ะ
ใช่รู้สัมภาษณ์มา
มันเก่งอ่ะ มันเก่งอ่ะก็เลยแบบเออให้มันฝึกแล้วมันก็บอกว่าไม่ต้องซื้อไม้นะพี่เดี๋ยวผมเอาไม้ให้
อืม
พี่ไม่ต้องไปเสียตังค์เลยเดี๋ยวพี่เลิกก่อนเสียดายเงินนี่ คนดี งานกาชาดสนุกไหมครับสนุกมาก
สนุกไม่เคยไม่เอาจริงไม่เคยไปจริงอ๋อเคยไปเคยไป
แต่อยู่ได้อยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่นานอยู่ได้ไม่นาน
เคยไปครั้งหนึ่งตอนกับใครให้ทาย เอ
หมอบอล
อ โฟร์เอิร์นเตอาร์ม เพราะว่าตอนที่โฟร์กับเอิร์นได้ไทยแลนด์ซูซาเข้ามาใหม่พาไปประเดิมที่นั่นเลยตอนนั้นโฟร์เรียบร้อยมาก
แล้วตอนเนี้ย
<laughs> ตอนนี้แก่นขึ้น แก่นขึ้นแต่ว่า
คนเอาจริงอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆคนที่น่ารักมากๆอีกคนคือเอิญเลยเอิญเป็นเด็กที่น่ารักมาก
เออมันเป็นคนแบบ ไม่ว่ายูจะเจออะไรแย่มามันยิ้มให้ยูยูหายเลย
เอิญเป็นพลังงานบวกมากวันที่ไปซ้อมดำเอิญโดนไม้บาดเลือดเล็บเลือดไหลยืนมายิ้มขอซ้อมต่อ ผู้หญิงที่เล็บเลือดไหลอ่ะ
ถ้าเป็นอีนี่เหรออุ้ย แกก็แก่เนื้อก็เหี่ยวเลือดก็ไหลอย่างเงี้ย
ไม่เออคือหมายถึงว่าแล้วเอิญอ่ะมันเป็นสายเขาทำท่าคนละแบบกับท่าที่ที่เขาให้ทำอะไรเงี้ย แล้วในเวลาที่ซ้อมได้แค่ชั่วโมงสองชั่วโมงมันท้อมันยากนะมึงทำไม่ได้หรอก
กูกระจอกกูยอมรับเลย
แต่เนี่ยเอิญคือแบบเหมือนขาดทำไม่ได้เอิญก็บอกโอ้ยพี่เจเรียนรู้เร็วจังเลยแล้วเอิญก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคือเอิญก็พยายามเรียนรู้ตลอดเวลาน่ารัก น่าเหมือนพี่เจมากเลยมีแต่คนบอก
ใครบอก เออหน้าเหมือนมึงเหรอสงสารมัน
ไม่ใช่หมายถึงว่ากูนะเหมือนกูเป็นคนมาบอก
อ๋อ
รีวิวชิมเอ้ยแหลมมันลงอะไรนะแหลมมันลง
ไอแหลมลงบอล
แหลมลงบอล
มันมีรูปไอแหลมด้วยในกล้องอ่ะ
รู้ได้ไงไม่คุยไม่รู้ตัวเลย
ดูเมื่อวานไง
อ๋อ ไม่เพราะบอลอ่ะผมถ่ายได้แค่แป๊บเดียวเพราะต้องขึ้นไปเตรียมตัวโชว์แบบไปทำผมเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยเลยถ่ายบอลได้น้อยมากและอย่างคือกล้องอ่ะเมมหนึ่งให้มาแค่ร้อยกว่ากิกแล้วมันไม่พอ ก็เลยกดได้แค่จำกัด
ร้อย จี บี ร้อยหกสิบห้า จี บี ไม่พอได้ด้วยเหรอ
อืม
ไฟล์มันขนาดไหน
ไฟมันใหญ่
หมื่นคูณหมื่นเหรอ เอาดีๆสตรอเบอรี่
<laughs> จริงๆเอาจริงเมื่อวานเป็นการถ่ายรูปกีฬาอันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าตัวเองลืมแล้วนะแต่น่าจะเป็นครั้งแรกไม่เคยถ่ายรูปกีฬามาก่อนเลยใช่ปะ
เหรอ
มีอะไรให้ถ่ายกูไม่เคยเล่นกีฬาเลย
ปีที่แล้วไม่ได้ถ่ายเหรอ
ไม่ได้ถ่ายปีแล้วเล่นออกคอมครับ เมทาวินอุ้ยเมทาวินเป็นไงบ้างวันนั้นเมื่อวาน
เมทาวินก็นี่ไงยิงเข้าไปโอ้โห ทุกคนครับผมอยากเอากล้องมาให้ทุกคนดูมาก มันจะโป๊เกิน
อุ้ย เอออยากให้บอกว่าร้านกินร้านไหนแต่มาไม่ทันอะไรมันแค่มันเออ อุ้ยอันนี้ดูเหมือนจะอร่อยเลยอะ ทำไมหมดแล้วอะของมึงอะ
ยังสิกูไม่กินแซลมอนดิบ
อืม
เขาก็ต้องทำให้คนจ่ายให้ก่อนดิวะมึงจ่ายให้กูเขาก็ต้องทำให้มึงก่อน
รอ
อืม อืม
อืมอันนี้อร่อยมาก
lobster bomb ขอบคุณครับ
อืมเชฟครับอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยไม่อร่อยให้คนดูดูดิเดินเอาหน้าเข้าไปใกล้เอาหน้าเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้อีก
ไม่เป็นคนชอบกินอะไรที่มันเป็น
ไม่ไข่กุ้งติดจมูกไง
หรอไหนวะ
อีกฝั่งหนึ่ง
เอา เป็นคนชอบกินอะไรที่มันมีหลาย texture อะมันมีความกรอบของ crunchy มี
อือหือ
มีอะโวคาโดที่มีแซลมอนโอ้โหอร่อย
มีอะโวคาโด
อืม อืมอร่อยมาก กูกินเลยปะ
ไม่ ไม่ต้องไปสนหรอกเดี๋ยวเขาก็เช็ด
เพื่อนหมดเลยเหรอ แต่ว่าไม่เคยถ่ายรูปกีฬาครับเพิ่งเคยถ่ายเนี่ยแล้วรู้สึกว่าช่วงครึ่งแรกๆที่ถ่ายอ่ะจะแบบยังงงๆแล้วไม่ค่อยได้เดินด้วยแหละปกติมันต้องเดินไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ที่จริงอ่ะถ้าเดินไปถ่ายตรงแป้นบาสจะดูสวยมากแต่นี่มันแบบ
อืม ก่อนมันเยอะ
เออคนเยอะเลยนั่งถ่ายที่เดิมแล้วก็เดี๋ยวไม่รู้จะลงรูปให้ทุกคนดูหมดได้ยังไงเพราะมันเยอะมากอ่ะ หาทางก่อน
อยากเห็นรูปตอนวิ่งอ่ะมีปะ
เออพอมีอยู่แต่ว่า อันนี้ กินไหมถ้าแก่แล้วจะกิน
ไม่กิน ไม่กิน
ได้
ไม่กิน
กูไม่กินเพราะกูยังเด็ก
น่ารักบ้างมั้ง
คุณแทนเขาดาวที่ไหนยังไม่มีเลยครับ
อุ้ยคุณกาวตี้เหรอ
ทำไมเขาบอกอะไร
เขาซื้อให้ดอกเขาให้ดอกไม้เยอะเกินไม่ชอบอิจฉา
<laughs> ลงรูปสกายรู้สึกได้ครับเดี๋ยวส่งให้กับ อันนี้คืออะไรนะ อ๋อกุ้งหวาน นี่กุ้งหวานครับคุณผู้ชม
โปรไฟล์เอพิ
คุณผู้ชมดูดูมีอายุหรือดูอายุน้อย
มีอายุแล้วคุณผู้ดูต้องคุณผู้ดู
อืม กุ้งหวานก็อร่อย ในรูปน้อยไหม ขอโทษครับงานนี้ไม่ได้ถ่ายน้อยเลยเพราะหาน้อยไม่เจอน้อยไม่ลง
งั้นแม่ลงกีฬา กูไปเรียกน้อยซะอีก
อาจารย์เบบีนะครับ
ขอบคุณครับ
สิงโตไม่ได้เอากล้องมาครับวันตอนนี้
โอ้ยให้ให้หกสิบเจ็ดดูเออหกสิบเก้าเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแปดสิบ
ขอบคุณครับพี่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 เกาตี้เหรอพี่เกาตี้สวัสดีครับพี่เกาตี้ปอนพี่เกาตี้ครับงาม
เกาตี้ งาม
มึงกระบอ หืมกุ้งหวานนี่อร่อยเนอะ
อืม มันหอม
แกะฟันอ่า สไลด์ตอนหัน สไลด์ตอนหันคืออะไรวะ ออกไปฟัน
คุณกล่องดิ
สไลด์ตอนหัน
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับ เขาอ่านสาหร่ายติดฟันว่าสาหร่ายต่อฝัน
ไม่ใช่ต่อฐานก็พิมพ์ผิด
ไตเติ้ลไตเติ้ลไม่หยุดครับไตเติ้ลครับ
โอ้ยพี่ไตเติ้ลพี่ไตเติ้ลสวัสดีครับ
ไตเติ้ลครับไตเติ้ลไม่ยอมครับ
พี่ไตเติ้ลผมรู้จะให้อะไรเพราะอาหารยังไม่มา
ให้ซีอิ๊วครับให้ซีอิ๊ว
นี่เลยพี่ไตเติ้ล ขิง
มึงจะขิงทำไม
ยังไม่ออกด้วย ออกครับด้วยนะ
พี่เสื้อเขียวชื่ออะไร
เลยนะขอเปิดกระจกแคะฟันก่อน คนในร้านเขาจะคิดว่าเราเป็น content creator ป่ะไม่ใช่หรอกนะ
ใช่เราเป็น content creator รุ่นใหม่
นั่นนะครับ content creator ใหม่ก็ต้องใช้แท็บเล็ตแคะฟันไปนะครับ มันเข้าไปอยู่ยังไงขนาดนั้นได้วะ
ต้องถามตัวมึงค่ะ รุ่นใหม่ไฟแรง เขาบอกว่าอยากเป็นสาหร่ายเลยค่ะอยากเข้าไปติดฟันพี่
มันไม่ออกสักทีวะ หรือเราแก้ปัญหาโดยการยิ้มไม่พูดไม่ต้องเห็นฟันมัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮอฟประกายนานี้คืออะไรปะปีฮอฟประกายนานี้มากฮอฟ
ฮอปคือนี่ไงที่เคยส่งให้ดูอ่ะ
ไอคนนั้นอะอืม
กิฟซี่กับอาบังอ่ะ
ฮอปเนี้ยฮอป ฮอป
เออหรือว่าทุกคนส่งฟิลเตอร์อะไรที่มัน ปิดสลอยมาให้ผมหน่อยได้ป่ะ มันยังปิดสลายที่ฟันนะไม่ใช่ปิด เออหายแล้วนี่ โอเค
อืม
เฮ้ยขอบคุณครับคุณพี่ เอาออกมาทำไงจะมาจ่ายข้าวมื้อนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
ยังไม่หายพี่เจมหายแล้วค่ะ อ่ะใช้ฟิลเตอร์ก็ได้มันจะได้
ฟิลเตอร์นี้แหละเดี๋ยว
เมื่อวานนะที่รู้สึกไหมอ่าไม่รู้รู้สึกหรือเปล่านะตอนที่ไลฟ์ในรถที่กูไม่ค่อยพูดเท่าไหร่เพราะอะไรกูอายใคร
ไอติ้ง
มึงไม่อายเหรอถึงว่าถ้าต้องไลฟ์ไม่ไม่อายเลยเหรอ มัน
แอบฟังโดนตบอ่ะ พี่ติ้งแอบฟังเพลงกูเมื่อวาน เมื่อวานกูเมื่อวานผมเอ่อ เอ่อแนะนำเพลงใหม่เตไปเยอะๆเลยครับแล้วก็มันมีเพลงหนึ่งที่แบบเออผมว่ามันน่ารักดี
เรารู้ใช่ไหมว่าเมื่อวานอ่ะ ที่ไม่ยอมเปิดมีอยู่แบบ ชั่วโมงแรกที่มึงนั่งบนรถเราไม่เปิดเพลงเลยรู้ไหมเพราะอะไรอ่ะให้ทายเพราะอะไรรู้ไหม
ปกติไม่เปิด
ไม่ใช่ปกติเปิดให้ทายทำไมถึงไม่เปิด
เพราะอยากคุย
ไม่ใช่
เพราะว่าถ้าสมมติไลฟ์มันจะโดน
ไม่ใช่
ขอบคุณครับคุณพี่
เพราะว่าเมื่อวาน
ว้าว คุณพี่มันตีลังกาครับ
เดี๋ยวผมรู้ให้ใหม่ก็ได้ครับไม่เป็นไร เสียดายอะไรจากนี้ทิ้งที่ไหนทิ้งที่ปากกูได้ไหม เปลี่ยนใหม่ขอบคุณครับ ทำไมไม่ทิ้งในปากกู
เสียดายเดี๋ยวเขา
พูดเขาทิ้งเลยอ่ะเขาทิ้งเลยอ่ะ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเขาเอามาขายต่อหรือไงล่ะ
ไม่กูกินได้
ถ้ากินแล้วกูก็ไม่กล้าขอใหม่ไง
โอเค ไม่ใช่แต่ว่าที่เมื่อวานไม่เปิดอ่ะเพราะว่านับถือศีลแปดอยู่แล้วมันห้ามฟังเพลงและนี่ก็จะพยายาม
ทำ อ่ะเพราะว่าอะไร อ๋อ
จะพยายามให้กูใช่ก็พยายามจะให้กูเปิดอยู่ได้แล้วก็อ่ะพอกูไม่เปิดก็บังคับให้กูฟังเพลงเมื่อวานกูเลยวิธีการคือผมก็เลยฟังโดยแบบไม่ได้อินกับมันมากฟังแบบให้รู้สึกว่าอันนี้แค่แค่เพลงอย่าไปอย่าไปใช้ความหลงในการฟังลุ่มหลงอะไรเงี้ยก็ฟังแบบ
กูบาปอีกแล้ว
คิดซะว่านี่เป็นการพูดโน้ตนึง
รับจากมือเลยดีกว่าครับขอบคุณครับคุณพี่ ไม่กินอ่ะ
คือเราจะปฏิเสธเขาว่าไม่เปิดกันได้เพราะเขาภูมิแบบ proudly present มากว่าอยากให้ฟังเพลงนี้แต่ว่าเรานับถือศีลอยู่ไง แล้วสุดท้ายก็ชวนไปเป็นคนชวนไปนี่อีกงานกาชาดอีกต้องไปยิงปืนศีลกูแตกหมดทั้งวัน ตอนเช้าสังเกตเวลากูนับนั่งสมาธิทั้งตั้งแต่เช้าเลย
นั่งสมาธิใช่
นั่งสมาธิไม่คุยกับใครเท่าไหร่เลย
แต่ก่อนนั่งสมาธิมันฟุดฟัดไง ก็เลยแบบเอ้ยวันนี้มันเป็นอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
รู้ได้ไงว่าคุณฟ้ามันดูออกเหรอ
กูมาทันตอนมึงมึงอาจจะไม่เห็นกูค่ะ
อ๋อโอเคโอเค นั่นแหละแต่ว่าก็อุตส่าห์เป็นการนั่งสมาธิที่นานมากก็เป็นชั่วโมงอุตส่าห์นั่งคิดว่า อ่ะข้าวก็ไม่กินตอนเช้าเพราะว่าจะเออจะกินข้าวแค่สองมื้อแล้วเนี่ยแตกหมดตั้งแต่ไปงานกาชาด เสร็จไปกินไอติมต่อกูหมดเลย
ฟังเพลงอีก ร้องเพลงอีกอุ้ยห้ามร้องแม่งทำอีก
ก็เมื่อเมื่อเช้าที่ทำมาก็คือไม่ทาสกินแคร์เพราะห้ามบำรุงผิว
อืม ดูหน้ากูเด็ก
กูเป็นเจ้าของ TikTok แท้ๆทำไมกูถึงไม่ได้เอ้ยผมถึงไม่ได้ อ่ะเรามารีวิวคำใหม่กันดีกว่า
อันนี้คืออะไร ทูน่าสับเหรอ
ทูน่าสับ ทูน่าสับนี่คือเป็นอาชีพอะไรโมเดลหรือว่าเป็นอะไร
โมเดล เดินสับสับ
คุณไตเติ้ลให้ไม่หยุดเลยนะคุณไตเติ้ลให้ไม่หยุดเลยนะคะ
อืมขอบคุณครับเริ่มอืมให้ทูน่าสับ งาม
อร่อยมาก ไม่ชอบ
วัว
อืม
วัวภาษาอังกฤษ
ครับออก
ใช่ หรือว่ากูกินไม่เป็น
กูชอบนั่งกิน
น่ารัก น่ารัก ยืมน้ำหน่อยได้ปะ พูดพม่าได้ไหมเมงกะลาบา
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไหนใส่ฟิลเตอร์ได้ป่ะอยากใส่ฟิลเตอร์ ให้รีวิวใครครับจะให้รีวิวใครอีกพูด
เมื่อกี้เขาถามว่ารีวิวจันเฮหน่อยค่ะ
จันเฮทำอะไรด้วยอ่ะเมื่อวานไม่เห็นเจอไม่เห็นเจอจันเฮเลยอ่ะ
จันเฮเมื่อวานเดิน
เดินอะไร ขอบคุณครับ
ผมหมดแล้วใช่ไหมครับ โอเค
ของผมนี่คำที่แปดหรอ
เจ็ด
อันนี้เจ็ดใช่ไหมแล้วก็มีอีกอันหนึ่งถูกไหม ได้ครับคุณได้ครับคุณเชฟ
คนนี้ให้ไม่หยุดเลย นี่อร่อยอ่ะอยากกินอีก
เอาไหม
ไม่เอาอ่ะ
ได้เขาเหลือสองโลใช่ไหมครับผมกินเยอะเหมือนกันเนาะ คุณพี่คุณพี่ดาว
คุณพี่คือใครอ่ะ
คุณพี่ดาว
พี่ดาว
ขอบคุณครับพี่ดาว
ขอบคุณครับคุณพี่
นี่เลยนี่เลยคุณพี่
ร้านนี้หารสอง อ่าวาซาบิกินให้น้ำตาไหลไปเลย
เอาไปเล ย
หนาวไหมคะ รีวิวน้องตูหน่อยค่ะ
ตูทำอะไรเมื่อวาน
ตูเมื่อวาน
ตูเป็นนางพญาบนรถปะ
นางพญามีปีกบนรถสีน้ำเงินแต่แต่ปีกสีน้ำเงินแล้วก็อ๋อเมื่อวานที่ถามว่าเพื่อนตูชื่ออะไรชื่อฟรังคนที่เตะบอลอ่ะ ที่ชื่อชื่อฟรัง
แต่ตูตู ตูแค่อ๋อ
เสนออย่างหนึ่งได้ปะผมคิดว่าถ้าโอลิมปิกปีหน้า อย่างมีตำแหน่งที่ทรงเกียรติอย่างหนึ่งคือการ
ก็คือ
ขับรถที่เชิญนั่นคือคนขับรถควรเป็นพวกเราด้วยแล้วฉันอยากเป็นคนนั้นนะ
เป็นคนขับรถเหรอ
ที่ ที่บอกมันจะมีรถแห่ อยากอยากเป็นคนขับแล้วใส่แว่นดำ
มึงเป็นคนขับ ไม่ต้อง
ทำไม
ไม่น่าได้ถึงได้แห่คว่ำก่อน มึงขับรถได้เหรอ
ถ้ารถ ได้เคยขับโกคาร์ท
กลัวซิ่งไปหน่อย โห ไม่หยุดไม่หยุดรีวิวปอนภูวิน ภูวิน
ขอบคุณครับคุณพี่เดี๋ยวส่งเยอะแล้วผมต้องเลี้ยงข้าวมัน
ก็ผมว่าปอนในบทบาทจัสเปอร์คือเท่เลยนะ
อืมเนาะ
เนาะเท่เลยจัสเปอร์เปิดมาแบบเท่เลย
อืม แจสเปอร์เนี่ย ทำให้ มองอูเปลี่ยนไปเลย
ใช่
ปกติเพราะเราไม่เคยเห็นอูในมุมที่เป็นแบบ perform อ่ะ
ใช่แล้วอูแบบตีลังกงตีลังกา
แล้วเมื่อวาน เมื่อวานตอนอูตอนเปิดมาเป็นอูก่อนบ้านตอนแรกๆอะมันแบบ
อืมใช่
แบบ เนอะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องอ่ะ
ไม่คิดว่าอูจะแบบมีจริตที่แบบเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยเออ
อืมอืมคือเรารู้อยู่แล้วว่าปอนมีจุงจุงนี่ไม่ต้องพูดถึง
ใช่
God of จริต จุงคือ God of จริตส่วนปอนก็ ไม่ได้ไม่ได้จะด้อยไปกว่ากัน
ใช่ใช่ใช่
จริตก็เยอะมากเหมือนกันปอน ปอนจุงแซนโอ้แซนต้าไม่ต้องแซนต้าไม่ต้องพูดถึงเขามาอือหืออยู่แล้วแต่เราแค่ไม่เคยเห็นอู
ซันต้า ซันต้าก็มาอยู่แล้วได้อยู่แล้ว อืม
แต่พอไม่เคยเห็นปุ๊บ มีคนมาแท็กฉันฉันพูดไม่เคยเห็น อูตีลังกากระโดดกลับหลังได้รู้หรือเปล่า
เอ้ยเขาบอกว่าอู๋เป็น cover dance มาก่อน
อูตีลังกากระโดดกลับหลัง
เห็นเห็นน่ะเห็น
เห็นไหนไหน
เห็นในทีวีอยู่กับมึงอ่ะตอนถ่ายอ่ะ ว่าดูอยู่กับมึงอ่ะอยู่ข้างหน้ามึงอ่ะแล้วมึงก็วิ่งมาแทรกเขาไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าสองครับ
ครับ ครับพี่ครับ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตคิดเงินเลยนะคะคุณลูกค้า
ได้เลยครับ
กินรวม
รวมครับรวมที่วันนี้ครับ
คุณใครจ่ายเดือนครับใครกินเยอะกว่าครับ
คนกินเยอะต้องจ่ายถูกไหมครับ
แล้วแต่คุณลูกค้าเลยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับแต่ว่ามือถือกูไลฟ์อยู่ไง
ก็ต้องเป็นกู ฟอร์ดบุ๊ก ไอ้บุ๊กเล่นบาสนี่ใช่ปะ
เป็นเพื่อนกันมากี่ปี
กี่ปีเหรอสิบครับ
จริงเหรอถึงเหรอ
ตุลาสองพันสิบสาม ที่เจอครั้งแรก
ผมอดทนนะถ้าพูดตรงๆอ่ะ
กูใช่ไหม
อันนี้มาแล้ว
แล้วก็อันนึงอันสุดท้ายคืออะโวคาโดอันนี้คืออันรองสุดท้าย
อุ๊ยพอพูดถึงการกินข้าวแล้วนี่รู้ป่ะนานนี้เคยบอกว่า ผมมาอยู่ห้องคือผมเป็นเด็กเชียงใหม่ไงคือหมายถึงว่าก็ไม่ค่อยรู้ที่กินที่อะไรเงี้ยนานนี้เคยพูดหลายครั้งว่าถ้ามากินอะไรเงี้ยหัดให้ชวนซะบ้าง
อืม เอาอีกแล้วเหรอ มึงจะน้อยใจอีกวะเนี่ยนานี้โทษนะ นี่ก็มันอันนี้มันปุบปับเกิน
นานนี้ อันนี้มาชิมลางมาชิมลางให้ก่อนร้านนี้อร่อยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวพามากิน
อันนี้มันปุบปับ
ทุกเคยพานานี้ไปกินรามราเมงที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่งกิน
อร่อยปะ
ใช่แล้วอันนี้ก็เรียบร้อยมากตอนนั้นอะ
มาครับ
ตรวจสอบรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวโอนมึงต้องโอนอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวโอนให้ ใช่แต่ว่า
ได้ครับพี่จะสแกนครับ
แล้วโรยปาวานโรเวจะเป็นของขวัญวันเกิดหรือจะใส่เงินดีมัน
ให้เฉยๆอ่ะ ให้เฉย
ให้เฉยไม่มี ให้รีวิวก่อน อันนี้เป็นไข่หวานครับ อืม อร่อย อืม
ๆเรียบร้อยครับ
ทำสมาชิกด้วยไหมคะ
ไม่เคยทำเลย ทำได้ได้ลดเลยไหมครับ
ต้องสมัครค่ะส่งครบสามสิบ point จะได้ส่วนลด
อ๋อ
พี่ดาวพี่ดาวพี่ดาว
ได้ครับ ใครอ่ะ
พี่ดาวส่งมาอีกไม่หยุดเลย
สามร้อยแปดสิบสี่
ดาวขอบคุณนะครับผมจะขอบคุณพี่ดาวยังไงดี
ขอบคุณครับคุณพี่
ขอบคุณครับเชฟ
ถ้ากูไม่โดนบล็อกไอ้นี้สี่ร้อยกว่านี้ต้องเป็นของกูละ กูแม่งโดนบล็อก หาเอ้ย
อร่อยอ่ะ
นี่เคยกินมันไม่เคยกินมากันเลย
ไม่เคย แปดโลถือว่าเยอะปะ
ก็ปกติสำหรับมึงนะ กูเนี่ยห้าห้าอันก็อิ่มละ
เออกูกินเยอะเหมือนกันเนอะ
เยอะมาก
ว่า
ต้องยังไงต่อล่ะครับ
คนแก่เขาไม่กินนี้ก็หรอก
Membership
กินไปอัน แบบ
Register ยังไงคะด้านล่างก่อนนะคะ
อืมอันไหนนะครับ อันนี้เหรอ
นี่กระบา พี่เตไตเติ้ล เตขนาดนี้ต้องร้องเพลง ในร้านปกติเขาร้องเพลงไม่ได้ใช่ไหมครับ
ลองได้
พี่ต้องบอกไม่ได้ครับ
ต่อไม่ได้
ผมขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ
เสียดายครับ น่าเสียดายครับร้องไม่ได้ไม่งั้นร้องไปแล้ว
แป๊บนึงครับ เลือกวันเกิดแป๊บเดี๋ยว มันเลื่อนไปลึก แล้วก็เป็นอีเมลเหรอครับ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะใส่แค่เบอร์โทรค่ะ
password password
รีวิวสกายหน่อย มีช็อตที่เห็นสกายนั่งอยู่อะนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็โปรย glitter ไปเรื่อยๆอะ
อันไหนครับ ต้องติดอันไหนต่อ
ดูเป็นน้องลูกหมาปะ
ใส่เบอร์โทรก่อนนะคะ
อ๋อโอเค
How do you feel when when what How do you feel when what
continue ต้อง yes
ตอบ yes ค่ะ
yes
I read ไม่ทัน How do you feel อะไรอะ How do you feel when อะไรอะ
กด skip ด้านล่างได้ เลย
Can you type again?
เก้าห้าหกหก
มาริกายังพาสโก
ศูนย์อะไรอะ
พูดว่ามาริกายังพาสโก
มาริกายังบัสโก โอ้โห มึงดูดิ มึงได้อะไรเยอะแยะ
พี่ดาว
Hello off
ให้อะไรพี่ดาวดีอะ
ครับ
skip ด้านล่างเลยค่ะ
อ่ะงั้นให้นี่พี่ดาวแล้วกันบินพี่ดาวช่วย
ตั้ง
คิว อาร์ code
อันไหนครับ
คิว อาร์ code ด้านล่าง
ขอบคุณครับพี่ดาว
ตัวโค้ด สะสมไปเรื่อยๆเหรอครับ
ใช่ค่ะสามสิบ point จะได้ส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะทุกๆครั้งที่มาใช้บริการที่ร้านค่ะ
โอเค
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะต้องมาใหม่อีกแน่นอนเดี๋ยวผมจะพา
อันนี้ใช้ได้ทั้งสามสาขา
ครับ
เพื่อนๆมากินเยอะ
ได้ค่ะ หนึ่งพันบาทเท่ากับหนึ่ง point นะคะ
ครับ หนึ่งพันบาทเท่ากับหนึ่ง point
ๆนี่ไงมันก็เอาแต้มไปเลยแล้วกูเอา
ก็ได้ค่ะ
สามสิบ point
ดอกไม้ของพี่ดาวเอง
กูต้องได้สามสิบ point ก่อนค่ะเก้าหมื่น
สามหมื่น
อ๋อขอโทษครับ
อันนี้เป็นไส้สุดท้ายนะครับของผมเป็น
อะโวคาโดคาโดคาโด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 อะโวคา
อะโวคาโด อืมโชว์งานผิว
เงอไหวหาฟิลเตอร์หลุดเมื่อกี้
โชว์ <laughs> อุ้ยขอบคุณนะครับน้องหมาน่ารักเชียว
หน้ากูพังเลย
โชว์งานผิวหน่อย อืม
มึงยัง แต่ตอนวุ้ยวุ้ยมึงหลุดอยู่ค่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้มันหลุดอยู่นิดนึงค่ะ
ไม่หลุดค่ะ อืม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อืมพี่สามห้าพี่สามห้าเท่าพี่เขา
เยอะมากเยอะมากวันนี้
ว่า
รวยแล้วเพื่อน
อ่ะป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 ะขอบคุณ
รวยแล้วเพื่อน
ไม่ต้องส่งแล้วพอแล้วเกรงใจ
ไป ไปร้านทองซื้อทองกันต่อ
ปะปะปะ เนี่ยเดี๋ยว ชุดเนี้ยมันจะได้เลิกคอรหายสักทีว่าแต่งตัวไม่ดีเดี๋ยวออกจากห้างอ่ะกูใส่ทอง
ได้ ไป
ทองหยองสักสองสามเส้น
ให้ถ่ายว่าให้ถ่ายว่ากูยังสามารถกินได้อีกไหม
กินได้อีก นี่ไงขิงไงมึงกินของกูสิกูไม่ได้กินเลย
จริง กูสามารถว่ากูสามารถกินได้ประมาณ
สิบ
อ่าถ้าถ้ากำลังดีอ่ะสิบแต่ว่าตอนเนี้ยปิดแล้ว
กูว่าสิบ
ทำกินใหม่ครับ อืมอร่อย ชอบที่มัน crunchy อ่ะอืม
กินไปเถอะเขาให้ฟรีไม่ต้องคิดเยอะ
ไม่ให้กินแล้วมันดูเป็นคนแก่จริงๆอืม
นี่แมงกะพรุน
อืม อืมครับครับครับ
ไปทุกคน
เจออฟหรือออฟเตอยู่มาบ้านนะครับ คุณพี่ คุณพี่โดน report ได้ง่ายๆเลยนะครับ ไปนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่